ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำภาพแบบว่า fast load นะ แบบว่าในคลิปนี้เลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่า Roblox Player นะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ ไปที่ Property ครับ เรากด Open File Location ครับ แล้วเราก็ไปที่ Platform Contact ครับ แล้วกดเข้าที่พี
เมื่อก่อนกูแย่แต่กูดีๆก็เพราะมึงเมื่อก่อนกูแน่แต่กูก็แพ้เพราะมึง
ซี Texture ครับ เราจะเห็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ทำการ
เอ้ย คิดถึงพวกมึงว่ะตอนนี้เราไม่ได้เจอพวกมึงเป็นไงกันบ้างวะเอ้ย
ลบให้หมดเลยก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น Copy เลย พอเราลบหมดใช่ไหมครับ เราก็ปิดไปได้เลย
เฮ้ยเพื่อนทั้งความคิดทั้งจิตใจและความรู้สึกข้างในพวกมึงก็ยังคือเพื่อนเอย
แล้วเดี๋ยวคราวนี้เรามาเข้าเกม โอเคครับ เราก็
พวกมึงก็ยังคือเพื่อน
เข้าเกมมาเราก็จะได้ภาพอย่างนี้เลย
เอย
แบบว่าลื่นไหล โอเคถ้าคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่รัก เอย
อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
ไม่ใช่ไม่รักแต่โคตรเป็นห่วงเลยชีวิตก็มันจะดีถ้าเจอเพื่อนมันยังเคยเอยเอย กูรักพวกมึงทั้งหมดเลยเอย เอย กูคิดถึงมึงมันอย่างเคยเอย เอย ฮัลโหลเพื่อน สบายดีป่าวะ คิดถึงมึงว่ะ